လတုလခချေ ဆตาอุมือตาอุคือนะตือเล ปือแวเมื่อพัติพีพือ เลดกนาดอ วิทยุกลือหล่อเลโคกที่ตาเชกตอมือ มันนาคอตาตนายใหญ่ก็ กะ โอตตอเกตอเกเนาะ เนตา ลอตาแกลเลเดเลหล่อ มานอนนอเดเก อเมียทีลี มานอนนอเดเตอเมียทีดิบะ มานอนนอเด เก และดักเกลซอก็โอตเนาะมานอนนอมีก็จะได้คอลีกะ มานอนนอมีเล มานอนนอเด ชุมีอูอทีคลอ นี่แหละจะ จะเกจะเกเนาะ เดดาเชกตอเลเมนาคอตานัญญาอีโลลาสดามือนิมือซอ เส นามือนิมือซอเสลีลา ตเลทิเพทิคุทิคุนะเนาะทิคุทอเวดา ติซอ ฮาลคอลาเซียเนาะ ลาทิคุทอซอ นี่คิวโทซะกะคุชี เซ ตาชกตอตเคเด คอนารีนุนาที คอนารีนุนาทีเลอากามือ ลุยนี มือลุยนี้เนี่ยนี่บาคาลตา ซอตาเซ และสถานีวิทยุก็ลือหลอกคุกที่ เวลา และ ท่านอาจารย์ วิสุวัฒน์เนาะ เวลา ฮิเนตาปตา สตาเซปลาทเวล FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เลวัดไฟหิน แต่ตอนเจนตาชื่อต่อ แต่ คนนารีตุละควินารี ก็ละ นุยก็ละนุยเย พอดาชื่อต่อตะเคบาคาเลตา เรลอกเลลอ ปะเลิกตัวดาเตดา อานอเดนี่เฮโตเฮเตดิซอ จะสมจีเดเฮเลปินันยูเด เฮ เล เฮดีวะเนาะ อันนี้ตา เชกต่อเลตาช่วยไงเนาะอานอเด พิตามาตาอานอเดโอเดตาปลอปดอดิอุบิโอซาดิโอดิคือทอ ตือเลตะกุคา ไม่เมเล ปะกว่าเลอากา กิลิสอกอเล ทิคุ ตุเลที่แพะที่คุนะที่คุ เราทราบโซที่คุโชมิที่แพะโชที่แพะโชที่คุละเขียนะที่คุได้ที่คุทอบละวาที่คุลาเซอ มิตุที่คุลาเซอละวาตุตะกุขายเนาะ เมื่อจะ ไม่มือเจขีนี่ไม่ตะกะคืนนี่กะคือตอนนี่แต่ตะกูก็ตอนเลีย มือฮาลอ ไม่มือเจขีนี่ มือชักก็ในตะกูจ่อ ไม่จะมือฮาลอดิไซน่ะตะ ตะกูละนะคลิคลิลุยาเปดิไม่จะเด้อ กูเราแค่ดิซะลมมา ไม่จะก็คอเดดิเลจะเลเดตะกูดิลอชุมิอูมือดิ มันตะแค่มันนาคอนมีชุมิอูมือดิ เปดิเนี่ย อันนี้เขาไม่ยอตา เกดิตาเกตาคลิดิมันจะเด็กกุญญาทอก็เลยทอ เลยไม่มือจิกขีอ่ะไม่แล้วก็คือต่อได้บาดจีบา ไม่เป็นแล้วคุณแล้วเวนเนี่ยชั่วโมงตุ๊ ตาตะ ก็เลยวะแล้วเวล อันนี้ตาเราตาแกล้แต่ต่อนี่ชั่วโมงแต่มีก็ล้อกันละสาก็ต่ออยู่มั้ง แต่เชื่อก็ต่อแล้ว ก็ตัวเราไม่โซดาเนี่ยแต่ก็เดินหกเลยเดินหกทอดนี้เลย ทอดได้อุดได้ชีสนี่เนี่ย ก็ตุลับไง ลับไงตานี่เนี่ยอี ก็เลย ที่คู่แปร ที่คู่แปรนี่ก็มันนี่ อาเกตาเร็วนะคะก็ประเพณีงาน ประเพณีโอเลโควที่ อานอดสิญญาลี เมราบปีดอโคโคเดือนหกเป่ง ก็มันนี่ เดือตานี่ไงดิ อโลเวดาเดมือ นี่มือซอดชินุยวันที่17 มีนา มันจะว่าแต่ละสามหาตาปกมา มันจะตอกแค่นี้เดตาจุตาชาแฮ โอเลขวดที่ชั่วโมงโอดาสุญญาปานุยนี่คนตนุยเนี่ยเด้อ อากล้อมาจีอะโตเลยจีบ่า แต่ตาบาอูก็เลยจีบ่าอันนี้เปยเฮวเวเปยอูเวแกก็เลยจีเมื่อละคือดอกเก หาก็แล้วก็คือเรามูเรามาก็ถ้ามาหามันจีบ่เขาก็คือเลยบ่า อันนี้ ชั่วโมงไม่มาปกติเราสาธิตดอกจะก็พูดดอกแล้วประมาณวันที่10นะวันที่10ที่ดอก ไม่มาเด้อมาแต่นี่ไม่มาแล้วเปิด มาบุมาบานเนี่ยชั่วโมงบาทนะน้องเมียแต่ไม่ออกสกอสกอว่า นักให้เลยอ๋อบ่เมมันจะเดินแต่ก็เขี้ยวแต่แบบมาโรงทาน ให้มาบุมาบาระเดเตลแม่ก็กะพาแต่เนี่ยไม่เตละตับหลอนนะเดตบะนมี บาเลยอสกีอสก็จะนี่ เดมาโรงทานเดกะเขี้ยวแต่กะอ๋อเนาะ ไงเฮียเดออดเวชิโนอตว่าอสก็ว่า ออกะตอกะตอดเว นบัวเดกะชิโนดอเดกะคลีเดกะบากว่าละซัมเมบุติเลีย สมมติบานมีอันนี้ค่ะนี่ ชัวก็มากะเนาะตาบะมาสมมติ จะมีแล้วก็ นะกะล็อกก็ล็อกเก อันนี้ ดีแล้วจัดดีแล้วคอมเลวันที่10วันที่10เดือนมาลติแต่ลติดที่ดอกเนาะ วันที่10เดือนโอเคนุยนี่ พวกเราก็นุยนี่ก็ แต่แค่นี้แล้วปามาบูตาแล้วมา แกเจ้าภาพสังฆทานหัวบ้านในโอดนอลิเยสมมติว่าจะบอกมาเนี่ยมันก็ไม่เลยปเกิดนี่โมตุป้าเลออาเซียทอแฮวะตานี่ มาแล้วก็เพียบูตีเท มันจะคิดไรเนาะ จะคิดไรเขาละบาลบาละตู้ ป้าโอกากะคิชิสชิมันนี่ก็เลยกะเนาะ ธรรมาระแหละมาเวทบูตีไกลครับ แล้วคุณเบดก็อวิวสิดาจันนี่คนเดียวกะ เลอดีเลอทอเลอโซเลอซิดิซาปุเก เลอ ก็เต มา ดีป่ะเนาะ อันนี้เดบักเลตา แต่สิญญาณเปิดจะช่วยใหญ่แล้วว่ามาแล้วหัวบ้าแก้หัวบ้านี่ มาเวทนอลิเจแต่ก็จะชุดมือชุดมือนี่ สมมติอันนี้ใหญ่สัมมาแล้วอากาพัดลมเปพัดลม กว่าไม่ได้แล้วเปไม่ได้ยอมเขาเดิน เพื่อมาก็ได้ตะกะคือนะตะกะคือ อันนี้แต่แค่นี้เรื่องละกันเลยเขาแล้วก็คุยกันเลยคุยกันลี คุยกัน บ่บา แต่นี่บ่บาดีเนาะนี่บ่บาดี คุยกัน คุยกัน ให้บ่บาดอกเขาจะนี่แล้ว บ่บาบล็อกเขาละลูกแค่เดียว โอ้นี่คุยกันลี คุยเจ้าผ้าลีคุยกันคุยเมลี ก็บ่บาสิญญาประกาศอนุโมทนาก็นี้แล้วมาประกาศก็ เดี๋ยว อันนี้ก็ชีเนาะ อันนี้เล อากา ตาชื่อต่อ อากานี่ไง แต่สิญญาณเปิด เนาะ อันนี้บักละ อากา ตาชื่อต่อ พอดูโทรศัพท์เมื่อโทรกันก็ อันนี้ เลตานี่ไงนะ บาคาดาเล ตา กิตากิดอ เลปีใหม่สงกรานต์นี่ เลจ้าเลย อันนี้เลตาโคตานาเล ระดับอำเภอก็แต่ดอลตีดอที่ดอ อันนี้ดาเชก็ตอนนี้ไงแต่ดาเนี่ยไร นี่ไงแต่บาคาเลตาชุมิชโม เลตาชโมกยะ เมื่อเลบโอก็สมือสามมือก็เนาะ มันเจก็หาเนี่ยเบอสูดมือซาดมือบ่า พระบาตาชาเจค่ะ สมัยคันในบาก็รับผ้าเขาจะกว่า ไม่โคบีคันในบาดเนาะบลาดเนาะลิบาลิบลาลิคือทอ กูบาเอาดีเดนอเดตบา สุอุสะเอือ มายาบาอบาราทึ นานาซาซาสิญาบาบาก็ ปะก็เลตาชโม โรควิตกกังวล โรควิตกกังวลนี่บาระ โหซาชัดจะเมคา สะเอื้อปะก็เนาะตาชาสะเอื้อตาสะเอื้อ ตาสะเอื้อตาชโม แต่เนี่ยเด้อจะมีเลฮะคือ ดอนนาลอกลิบาโกบากอ ระเลยจีบะเนบาคาเลตา ชกตอเล ตาจุดชาให้คือดอย แต่นาบาคาเลตาชโมกยา ตอนนี้เนี่ยทุดอโอคิชีเซเมียแต่เว คิชีเซมีคิชีเซจ่า อ๋อดอตะกุญยอโอเลตาปุย อันทันไง มุข้ออทอบาคาเล ทาโดเนี่ยเบอันเนพาซิลิ รวบรวมเกภาพโคเกบาคาเล ทาโดบาคาเลตาพุขา ตาพุขีตาพุขาเลตาโพเดอเนาะตาโพมีเดเนาะ โอเลปลาวุเนาะโอเลเดเนาะ มีทอมีชอมีชีมีทอวุนาตาตอเกสเกชอโทซือ ลิลูโนแคเนี่ยเลยว่าคือเรามีซือมีวี เด็กก็น่าจะมือได้จีเนี่ย ก็น่าจะมือได้จี ตัวดูเราก็จะตู้ ดูเล่เริ่มมันโลคีว่าอะไรก็น่าว่าจี ก็น่าจะมือได้จี บากาโตเลย บากาโตเลย มือกามาโอโตเลยเดี๋ยวมันก็ลือโอดิ อ่ะมันก็ เมื่อจะเจอตอนละอุดีบากาเลตา แต่เวลาดี แต่ด่าข้อคิดดีๆเพื่อความสำเร็จในชีวิต นะตะกูดค่ะ เจดา จงเป็นตัวของตัวเอง และมีความสุขกับสิ่งที่คุณเป็น ปะแกปะญอยนี่ ตะกาตะไกนี่ ตาเลเป แกปะญอ ปอเดปะกะจ่า โอเดปะกะเข ตาเลเป สิญญาลบสะสิญญาลปะกะจ่า นอบสะ อาแกตาเลอโลโด โดทือ ปะบาสิญญาลซาปะบาโอเดปะกะจ่าระก็ทือลอนี่ละจะบาโอเดกะจ่า บาลอตาเลปะกะจ่าตาดาเว ตาเลบูทือปราทือ ก็เมเวดาเลอากา ก็เมเวดาเลบาคาเล อากา ปะกะจ่านี่จะตาสิญญาม ปะกะสิญญาเนี่ยตะคือคือลอเนี่ยแต่เนี่ยเกสิญญาเล ปะกะจ่าตาดาเว อาทือราทือ บาลอปสิญญาตากะคือคือคือลอสิญญาตาเลซีเลทอสิญญาเลปะกะคือเรียเรียเรียโกล อันนี้ว่าอาจจือปะแต่ดาโลโดนี่ปะบาสิญญาลอปะกะจ่าก็เจ ปะกะจ่าแกปะกะจ่าเนี่ย ก็จ่าปะกะปะกะจ่า ก็จ่าแกปะกะจ่า แต่ตะกะจ่าปะกะแกปะกะจ่าสิญญาลอปะสะ พอก็เด ปะโอเดปะกะจ่าละมือ ตามือตาคือ ปะแม่โอเดปะกะจ่าไม่นับปือลอปะกะจ่าดาแวเนาะ ชโมอาแกตาเลอเมื่อคือ อันนี้เฮเลนับปือลอก็จ่าโอเดก็จ่าราคตือทื่อเนาะ ถ้าบาโอเดตาเลตับลอบุระแหละ อันนี้เรามีอันนี้เวลาดีนี่ชโม ตาก็มีก็จ่าเลเป เลทอเพทอ ไม่เวลาปกจ่าละ ปะเมื่อเลปกะคือแค่เลแค่เชนี่ตาเลทอเพทอโตอยู่ป่ะ อันนี้ชมัวแกดาตาลชมูดามีละจี อันนี้มีละขี้มีมีได้ดา อย่าให้ความผิดพลาดในอดีต และความหวาดกลัวในอนาคต มาทำลายความสุขในปัจจุบัน แต่เลปือชีตุเลปพาตุเลตอเค ตกาตกาเนาะ ตาเล อนกอเวดาอุเวดาเส สกเถอเสตอ ตาเลปุกวิ ตาเลตตูดีบ่า ฮอเลตาตอเค อดีต อนาคต มาจากตะเกรปะอูปะอูเดปัจจุบัน ตาเลปุกวิปุกวิลี ตาเลต ตูดีบ่าเขามันยอก็ตูเขาเดนี่ แต่ได้ตูดีอะไรก็ตูเขาเดนี่นี่ละจะเลยตู มาจากได้ตัดตอกแค่เดตันก็เลยตัดตอกแค่ ดิจอแต่ ตาโด เวนี เตดบลอลี บอโซโค ปารกาเนบอโซโค บอโซโคเดจี จี จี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 เด จีตุลกา เกโคเดตอ เกโคเดกว่าเฮกว่าละอีปาเดกว่าลอคิเดบอโซเปเดียบอโซโคปาเดีย กว่าลอแม่ยาบาก็เดบักเกปุฮะ มาดิลอ เอกว่าเสกีใจลาญาซานี่ตโบ ไลดาสกีลอพ่อสกีคี ลอพ่อสักลอดาเสกลอสกีพลาดา กุยบุดา พลากุยบุ ลอดลอดบุดาเทเกรดาเกรอุดาปะเฮอากา กุยบุนี่ดามาเดเซ บ้าอุดาพอพอนี่ อุดาพอพออุดาเบเจนี่ โอดาพอโอดาเบเจมาดิลอ ทอเดกว่าเราทาปาเดบอโซเดดาที่จีดอโอดาพนี่ ลอเดเซทอเดเซ ขนาดแล้วทอเดเซลอเดเซโอนี่ลีเนี่ย ซูดอ คีดูดอ เวลาดอตาพนี่โอดาบี <clears throat> กา สกี အခုတော့နေဒ အခုတော့နေအိုဒါစကီလိုနေတာဇုခိဒအဆူဒဒဂွာဒဒအေခေါ်တော့စကီဘိုနေတော့ကရဲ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 တော့ဟေအကထဲကထဲတဲ့လောကလောကတဲ့ကရဲအောကွာလော มาเลยเลย คาเดคาเดตจีเลย ทอเดทอเดบูเลย ทอเดแกเลย ลอเดลอเดบูเลย โอ้พี่นี่ โอ้เด ตามมัวซาเมวนี่ตาซาเวียซาเมนี่ กว่าดอเลตะกปาเด